เดี๋ยวล้างเมือกปลาไหลก่อนครับ ตายซ้ำครับ <laughs> ตัวใหญ่ๆครับเมื่อวานนี่ได้มานะครับ อีกตัวหนึ่งก็แบ่งพ่อใหญ่เราไปกินเนาะครับ ได้สองตัวเมื่อวานนี้ พวกขี้เถ้าครับ เอ้ยเราหัวที่มันสิบ่เมือกครับเห็นบ่ ตัวมันสิ มือบ่เซามื่นนะครับ เพราะเป็นการล้างเมือกแบบบ้านบ้านเรา ล้างน้ำให้สะอาดครับ โอ้เมือกมันเมือกมันติดมือครับผีเมือกมัน ครับเอียนตัวนี้ไปสั่งกิโลเบิ่งนะครับเมื่อวานแปดขีดนะครับ ครับแปดขีดนะครับเอียนตัวนี้ บ่ถึงโลครับก็ยังว่าอย่างที่บ่าวยงบอกล่ะครับว่าเจ็ดถึงแปดขีดนะครับ คันโตใส่โลนี่สิใหญ่กว่านี้ครับใหญ่เกือบส่ำแขนบ่าวยง ส่ำโตที่บ่าวยงที่ไปใส่ อ่าอีจูนะครับที่ปล่อยไปในหนองสานะครับตัวนั้นโลกว่าครับ โลสองขีดตัวนั้นใหญ่แรง นะครับ ประมาณเลยครับ เดี๋ยวเย็นตัวนี้เราสิ ต้มเปรตให้ยายหมวยกับ ตาอ่าตาหมวยกินอยู่โรงพยาบาลนะครับเพิ่นบ่ค่อยสบายนะครับนี่ครับ เราคิดอยากนะครับเอียนใหญ่ๆต้มให้เลากินเบิ่งแซ่บๆ อีกไอ้ตัวเงียบๆเงียบๆต้มปลาไหลเราสิตัดเป็นแค่นี่ครับนี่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 ได้ได้สี่ท่อนครับ เฮ็ดยาวหลายก็กินยากนะครับ เราผ่าครึ่งเลยครับนี่ผ่าออกมาสินะครับ เรียบร้อยครับ สะอาดสะอาดมา ไปต้มกันเลยครับ ให้ต้มเป็ดนะครับบ่ยงใส่ตะไคร้ข่าแล้วก็คะนอแล้วก็ มะขามเปียกนะครับลงไปก่อนครับเพื่อสิได้ต้มเป็นน้ำซุปนะครับของ ปลาไหลนะครับต้มเป็ดมื้อนี้ครับ รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับจั่งใส่ปลาไหลลงไปครับ หนาวเด้อบ้านเราหนาวแล้วครับเดี๋ยวใส่เกลือลงไปหน่อยจักหน่อยครับ เกลือไอโอดีน ดังทานครับมื้อนี้ น้ำเดือดแล้วครับเราก็ใส่เอียนลงไปครับ ใส่ไปเลยปลาไหลเรา ครับ ตามด้วยใบมะขามอ่อนครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป เราจะต้มต่อจากที่เราใส่เอียนลงไปครับอีกหนึ่งชั่วโมงครับ หรือว่ารอจนเอียนเปื่อยเหมือนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วค่อยปรุงนะครับ ครับรอบนี้สังเกตว่าผมสิบ่ใส่บักพริกเห็นบ่พี่น้อง ก็คือว่าผู้เฒ่าเรากินเผ็ดบ่ได้นะครับก็เลยบ่ใส่นะครับ หอมใส่ลงไปครับจักหน่อย ตอนนี้เบิ่งคือน้ำมันหลายเด้อครับเดี๋ยวผมต้มไปเรื่อยๆครับจนว่าน้ำมันแห้งนะครับเกือบแห้งหมดแล้วครับ มันก็สิเปื่อยพอดีนะครับถึงช่วงนั้น หอมมากเลยครับ หอมใบมะขามอ่อนหอมตะไคร้นะครับ ครับเริ่มเปื่อยแล้วครับ โอ้ยหอมแม่งครับหอมมากเลย สุดยอดเลย ต้มเป็ดปลาไหลเฮามื้อนี้ ใส่ผักอีตู่ไทยลงไปครับอันนี้ครับ โอ้ยหอมมากเลยครับเข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวเราครับมื้อนี้ ได้ซดร้อนๆจักถ้วยนี่สุดว่าสุดยอดแล้วครับ หอมอีหลีครับยอมรับว่าหอมแรงสูตรนี้ ครับใส่รสดีกับเกลือนิดนึงครับ กับผงชูรสนิดนึงครับเพราะว่าเรา ได้ความแซ่บของน้ำซุปของข้างนอกแล้วนะครับ ก่อน <coughs> ก่อนหน้านี้บ่าวยงใส่ ปลาแดกลงไปนิดนึงครับเพื่อความหอมนะครับ ให้กินได้ของอีสานบ้านเรา ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อืม โอ้ยต้มเป็ดปลาไหลเราเปื่อยๆครับนี่ เปื่อยๆเนื้อร้อนๆสดร้อนๆครับ ชิมเบิ่งสิครับ โอ้แซ่บคักแซ่บคัก คักขนาดเลย อืมผ่านผ่าน ไร้กลิ่นคาว ครับ ให้เฮียหมวยครับไปกินอยู่โรงพยาบาลนะครับ ตัวใหญ่ๆ ท่อนงามๆชิ้นใหญ่ๆเบิ่งพี่น้องเปื่อยดีคักเลยโอ้ยหอมแฮง โอ้ตอนนี้ สุดยอดเลย ครับเปื่อยๆเลยครับ ของแซ่บของแซ่บอีสานบ้านเรา อ่าสามชิ้นใหญ่ๆครับ ใส่น้ำให้เราหน่อยจักหน่อย ครับ นี่นี่นี่ครับนี่ครับปลาเรียบร้อยแล้วครับ เออ ครับนี่ปลาต้มเป็ดปลาไหลครับเอาไว้ให้ยายหมวยกับตาหมวยอยู่โรงพยาบาลนะครับเรา อันมาแม่นยายหมวยบ่สบายนะครับตาหมวยเราบ่สบายนะครับถึงตาหมวยนี่เป็นแฟนของยายหมวยนะครับ ครับอันนี้อันนี้ของบ่าวยงครับอ่า เหลืออยู่ท่อนหนึ่งครับบ่เป็นหยังครับตอนหนึ่งแบ่งๆกันไปครับ อ่ากินข้าวฮ้อนๆผมใส่พริกนะครับแล้วก็หอมเปรี้ยวนิดหน่อยครับ เพราะว่าตอนตอนเราเฮ็ดบ่ได้ใส่บักพริกนะครับ เออสุดยอดเลยครับ ว้ายสุดยอดเลยแซ่บแซ่บแซ่บ ใส่ผักขะแยงสดนิดหน่อยครับเพิ่มความหอมครับผักขะแยงบ้านเรา กินกันเลยครับ อื้อหือรสชาติมันได้ใจแรง จวดๆเลย โอ้ อากาศเย็นๆบ้านเรามื้อนี้ครับ กินข้าวร้อนๆ อ้าย สูตรนี้อย่าอย่าอย่าพลาดเด้อครับพี่น้องครับ สุดยอดแฮงครับสูตรนี้ครับ มาเบิ่งเนื้อปลาไหลเฮาครับบัดนี้โอ้ยอย่าเบิ่งครับเปื่อยออกมาเลยครับนี่ แซ่บอีหลี อืม หอมทุกอย่างเลยครับ ดับกลิ่นคาวได้ครับสูตรนี้ ปลาไหลนี่มีความคาวในตัวเฉพาะ สูงนะครับ คันเราเฮ็ดบ่ถูกสูตรนี่คาวครับกินบ่ได้ครับแต่มื้อนี้ผ่านครับสูตรนี้เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปต้มเฮ็ดเบิ่งครับ แซ่บอีหลี น้ำแกงก็แซ่บครับ แฮ่งมาใส่อั่นผักขะแยงลงไปแหน่ตอนท้ายๆนี่หอมมาเลยหอมกรุ่มเลยครับ ได้กลิ่นสมุนไพรเอาเลย อื้อหือ มื้อนี้ก็สิบสี่ธันวาครับเช้าวันที่สิบสี่ธันวา อากาศเย็นๆครับนี่ เบิ่งปลาไหลได้ครับเห็นบ่มันเปื่อยอีหลีครับนี่ บ่าวยงสิ แกะออกให้เบิ่งครับนี่ เห็นบ่ครับมันเปื่อยออกเลยครับนี่กระดูกส่วนกระดูกเนื้ออยู่เนื้ออยู่ซื่อเนื้อนะครับนี่ เนื้อนุ่มอีหลี อ้าย สุดยอดเลย ครับสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูแซ่บๆนะครับ อาหารพื้นบ้านของเราครับ ต้มเปรตปลาไหลนะครับ เฮ็ดง่ายๆบ่ต้องยุ่งยากนะครับ ใช้วัตถุดิบตามธรรมชาติในพื้นบ้านของเรา หลังสวนหลังรั้วของเรานี่แหละครับ เอามาใส่ คันแม่น คันแม่นมักก็อย่าลืมช่วยกดไลก์กดแชร์ให้บ่าวยงนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ ลาก่อนครับ อู้ย สุดยอดแรง รับรองว่ายายหมวยได้กินของแซ่บแท้ๆล่ะมื้อนี้ อื้อหือ พี่น้องก็ว่ายายหมวยไปไสนะครับเนาะ ถึงที่แล้วครับ เสร็จจากงานศพก็มา ตาหมวยบ่สบายเลาก็ต้องไปเฝ้านะครับ สลับกันไปนะครับ ผมก็ต้องไปเยี่ยมนะครับ เฮ็ดกับข้าวไปให้ ถ่ายคลิปนำแหน่ ต้องสลับเวลากันครับ โรคชราเป็นทุกคนล่ะครับ เจ็บป่วยได้ไข้เป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนหนีบ่พ้นดอกครับ อืม